ขณะที่ที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวานนี้วันแรกก็ปรากฏว่าได้สมัครกันไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
20
20 ราย
ใช่ค่ะ
สกเนี่ย343 ราย นี่ บรรยากาศคงไม่พูดถึงเช่นคุณชัชชาติแกปั่นจักรยานมาเลย นี่ จักรยานประจำเนี่ยปั่นมาเป็นปีแล้ว
ปั่นมา8 ปีแล้วค่ะ และท่านได้เบอร์8ด้วย
ขณะที่นักข่าวก็เขียนพี่วินมาตุกๆผมก็งง ใครพี่วิน ท่านผู้ว่าอัศวิน
นั่งรถตุ๊กตุ๊กมาลงที่หน้าอาคารนะคะอาคารไอราวัฒนา
วิโรจน์ ลักขณาอดิศรเหมารถเมล์มาเหรอ
นั่งรถเมล์สายสีส้มด้วยคุณวิโรจน์นี่ค่ะสาย42ราม2รองเมืองค่ะ
เห็นพรรคไหนนะออกเพื่อไทย เป็นรถแอร์ รถทัวร์แอร์มา อันนี้เป็นผู้สมัครสกเอาพอเห็นภาพนะพอจะเป็นสีสันอันนี้วิโรจน์ใช่ไหม
ค่ะ
นี่
รถเมล์สีส้ม
รถเมล์สะท้อนอะไร การจับสลากบทสรุป ได้จับกันไปรอบแรกที่มาก่อน 8:30 นเนี่ย14 เบอร์
ค่ะ
จากนั้นก็ว่ากันไปต่อได้20 คนเมื่อวาน ก็ปรากฏว่าเอาเบอร์ที่ท่านผู้ชมอาจจะสนใจอยู่ หมายเลข1
คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรค่ะ
นี่ หมายเลข3
หมายเลข3คุณสกลทีภัททิยกุล
หมายเลข 4
ดร. เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ค่ะ
ประชาธิปัตย์
ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ดูมีอยู่3พรรคการเมืองนะ มีวิโรจน์ก้าวไกลสุชัชวีประชาธิปัตย์หมายเลข6
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ
อันนี้อิสระหมายเลข8
หมายเลข8คุณชัชชาติสิทธิพันธ์อิสระเหมือนกัน
นะหมายเลข11
11นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีค่ะพรรคไทยสร้างไทย
อันนี้ไทยสร้างไทยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เอาพอเห็นบรรยากาศไหมตัวเลขนะมันสำคัญยังไง เอาวิโรจน์ก่อน
ค่ะ
คุณวิโรจน์บอกเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะที่ดูเหมือนหลายคนบอกโอ้โชคดี ได้หมายเลข1เจ้าตัวบอกว่ายังไง
ถือเป็นชัยชนะก้าวแรกเลยนะคะปัญหาของประชาชนต้องมาที่1ค่ะก็ได้1นะคะเบอร์เลข1
คือเวลาจับเบอร์ปุ๊บผู้สมัครแต่ละคนต้องคิด story เลยทันทีต้องไป
ค่ะ
เดี๋ยวออกไปนักข่าวต้องถามแน่เลย คุณวิโรจน์นี่บอกว่ายังไงเอาชัดๆอีกที นะฮะ
บอกจับได้เบอร์1แว็บแรกที่คิดคือประชาชนต้องถูกคิดเป็นลำดับที่1เสมอค่ะ
หวงคืนความเป็นหนึ่งให้ประชาชนประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ประชาชนต้องเป็นที่1นโยบายต่างๆงบต่างๆคำนึงถึงประชาชนเป็นที่1นะคะ
ท่านผู้อัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่าสิพอลาออกมาแล้ว
ค่ะ
อัศวินได้หมายเลข
ท่านก็บอกว่า
6เราก็คิดแทบแย่เลยอุ้ยเลข6เลข6
ค่ะ
ท่านบอกว่ายังไง
ท่านอยู่มา5 ปีแล้วดังนั้นถ้าได้เป็นต่อปีที่6พอดีเลยค่ะ
นี่เป็นเลขที่เป็นสัญญาณประชาชนคนกรุงเทพจะเลือกให้ทำงานต่อในปีที่ 6โอ้โห
ค่ะ
มันเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ท่านผู้ชม ตอนหยิบขึ้นมาตอนแรกถ้าไปหงายผิดเป็นเลข9นะ
<laughs>
จริงๆในเลข6
ค่ะ
หมายเลข6ครับ
ท่านผู้ชมฮะ
หมายเลข6ครับ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ได้เบอร์8บอกไม่ซีเรียส แต่เบอร์8มันจะเป็นการทำงานแบบ infinity ไม่มีที่สิ้นสุดเลข8อ่ะ
ใช่
นี่ เจ้าตัวบอกนะฮะ
เบอร์8ครับ
เบอร์8จะเป็นการทำงานแบบ infinity ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเลขมงคลค่ะ
นี่เราพอเห็นภาพนะพอเห็นภาพนะ คนที่เป็นที่จับตาดูเนี่ยใครได้เบอร์3 พูดกันตรงๆ
เบอร์ 3 คุณสกลที
คอการเมืองก็จะดูว่าโอ๊ยถ้าพี่เอได้เบอร์3ประชาธิปัตย์จะต้องไปชู3นิ้วเวลาหาเสียงอะ หรือ คุณสกลทีซึ่งเคยอยู่กปปสใช่ไหม
ค่ะ
จะต้องไปชูเบอร์3จะเป็นยังไง ปรากฏว่าพี่เอก่อนพี่เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ประชาธิปัตย์ได้เบอร์4โอ้โห story มาเต็มเลยน้องไบรท์
หัวใจมี4ห้องมอบให้คนกรุงเทพทั้งหมดอันนี้ story ที่1ของพี่เอนะคะอีก story หนึ่งบอกเลข4คืออริยสัจ4หนทางดับทุกข์
Story ที่3เลข4คือเดือนเกิดเกิดเดือนเมษา
ค่ะ
story ที่4
เป็นลูกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ค่ะ
มันเป็นเลขมงคลที่จะดีกับตัวเองจะได้ทำงานรับใช้คนกทมให้ได้โอ้โห story นี่ประชาธิปัตย์นี่เต็มสุดเลยนะ
ค่ะ
เอเราเนี่ย
เลข4
ส่วนคุณสกลทีว่ายังไงพอได้หมายเลข3คุณสกลทีออกมาบอกนักข่าวโอ้โห3ภาษาอังกฤษมันคือ three
ก็ล้อกับชื่อพอดีชื่อสกลที
ก็เหมือนกับป้ายของคุณสกลทีที่ใช้คำว่าทันทีแบบทอทงสระอีอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น สกลที
ค่ะ
เลข
ค่ะ
3ถามต่อคนสงสัยว่าจะชูนิ้วยังไง
ถ้าไปชูนิ้วแบบ3นิ้วอย่างนั้นมันจะไปซ้ำกับกลุ่มการเมืองที่ออกมาเคลื่อนไหวไหมคุณสกลทีบอกว่าเราก็ชูไปลักษณะแบบนี้ไงครับโอเค นี่ 3แบบโอเค
โอเค
สิ่งที่เป็นตัวตนเราในอดีตคงปฏิเสธไม่ได้มันเป็นโอกาสของเราในช่วงนั้นๆแต่ว่าการทำงานต้องแยกแยะ
ท่านผู้ชมประเด็นต่อมา มุมหนึ่งเนี่ยไม่รู้นะ หลายท่านบอกอยากจะเห็นการเมืองที่สร้างสรรค์ การหาเสียงที่ต่างคนต่างว่ากันไป ผมว่าจะเป็นคนหัวเก่า อย่าโกรธกัน ผมอยากเห็นการที่จะต้องมาบอกด้วยว่าของฝั่งโน้นไม่ดียังไงของฉันดีกว่ายังไงนี่ในความรู้สึกแบบของผมนะ
ค่ะ
ใช่ไหมน้องไบร์ทไม่รู้นะน้องไบร์ทอาจจะเห็นแบบแนวสร้างสรรค์ เมื่อวานนี้ แน่นอนแชมป์เก่าไม่ใช่แชมป์เก่าอดีตผู้ว่าแต่งตั้งก็คืออัศวินขวัญเมือง
ค่ะ
เลือกผม คือเดิมวันที่เปิดตัวท่านบอกอ๋อดูคนอื่นดีทั้งนั้นเลย และถ้าดูแล้วไม่เหลือใครให้เลือกอัศวิน แต่เมื่อวานนี้ไม่ใช่แล้วนะ เมื่อวานนี้บอกเลย เลือกอัศวินมาสารงานต่อน้องไบรท์
ค่ะ
สารงานต่อ จะได้ทำให้เสร็จ ที่ผ่านมาเมื่อวานที่ท่านบอกกับเรากันที่เราถามว่าทำไม5 ปีท่านไม่ทำ
ท่านบอกก็มันโควิดไป2 ปีแล้วว่ะ
นี่ทำอีกหน่อยก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่านี่เมื่อวานนี้ไปไหน
เมื่อวานนี้ไปสวนป่าเบญจกิติค่ะ
สวนเบญจกิติ เมื่อวานนี้พี่กับน้องไบร์ทยังเพิ่งคุยกันอยู่เลย
ใช่ว่าจุดเด่นของคุณอัศวินพี่ยุทธบอกว่าคือสวนกับคลองใช่ไหมคะเมื่อวานท่านไปสวนป่าเบญจกิติค่ะบอกไม่ได้มาหาเสียงนะ
นักข่าวถามว่ามาเคลมหรือเปล่าท่านบอกไม่ใช่เคลมพอดีมา คือเคลมก็เคลมไปเถอะหาเสียงเลือกตั้งกับท่านอัศวิน
คือพามาดูว่าอัศวินเนี่ยทำอะไรไว้บ้างค่ะท่านบอก
นี่ แต่ที่นี่สวยนะ
ค่ะ
ไม่ได้เชียร์นะแต่เขาทำมาก่อนไง
อืม
แต่ไม่รู้คนอื่นก็ว่ากันไป นักข่าวไปถามคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ คุณชัชชาติบอกว่ายังไง คุณชัชชาติเนี่ยบอกเลย อ่ะ ถ้าจะต้องเลือกประสานงานต่อแล้วจะมีการเลือกตั้งไปทำไม นี่ มันต้องอย่างนี้
ค่ะ
การเมืองฮะมันต้องพูดกันตรงไปตรงมา ไม่ต้องไปใส่หน้ากากก็หากัน มันต้องว่ากันประชาชนกรุงเทพเขาจะได้เลือกตั้งครั้งแรกผู้ว่าในรอบ9 ปีทีเดียวใช่ไหม ภาพเป็นแบบนี้ คุณวิโรจน์เมื่อวานนี้คือคนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะไปไหนต้องไป หนึ่งศาลหลักเมือง
ค่ะ
เอาชัยชนะ
ค่ะ
สองอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่ออะไร เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยชัยสมรภูมิ
อืม
แต่วิโรจน์เลือกไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่ายังไง
บอกว่าที่เลือกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นที่แรกเพราะว่าวันเลือกตั้งผู้ว่ามันตรงกับ 22 พฤษภาคมมันคือวันรัฐประหาร
โอ้
22 พฤษภาปี 57 ค่ะ
นี่
เป็นวันที่อำนาจของประชาชนถูกปล้นที่นี่จึงเป็นสัญลักษณ์และจะเป็นโดมิโนตัวแรกที่คนกรุงเทพจะประกาศว่า
เห็นไหม
เราจะไม่ให้ขโมยใครมาขโมยความฝันเราอีกแล้ว
นี่ทุกที่มันมีนัยยะหมดเลยเห็นไหม
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไปอนุสาวรีย์กับอีกที่หนึ่งวัชนะสงคราม
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ท่านควงท่านรัฐมนตรีมหาดไทยอนุพงษ์เผ่าจินดาไปคลองโอ่งอ่างใช่ไหม
ใช่
แน่นอนเดี๋ยววันนี้นักข่าวก็ต้องถามท่านท่านก็จะต้องแหมหงุดหงิด ผมจะไปพบปะประชาชนทำไมต้องมาคิดเป็นเรื่องการเมือง นี่น้องไบรท์
ค่ะ
แล้วท่านว่ายังไง โฆษกรัฐบาลเป็นคนเปิดเผยนี่ท่านไปช่วงเย็นนะ เรียกว่าพับแขนเสื้อกันไปทีเดียวถอดสูทพับแขนเสื้อ ท่านบอกเลยนะฮะว่าจุดนี้เนี่ยกทม คือรัฐบาลมอบหมายกทมใช่ไหม
ให้ฟื้นคืนวิถีชีวิตชุมชนริมคลองได้อย่างลงตัวค่ะกับชีวิตของคนกรุงเทพเป็นไปตามนโยบายรัฐบาล จนได้รับรางวัลระดับโลก เป็นต้นแบบการพัฒนาที่เหมาะกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพเป็นการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่สาธารณะที่โดดเด่นอย่างเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับ
เพราะฉะนั้นการลงพื้นที่ท่านนายกเมื่อวานนี้เนี่ยท่านบอกกับบรรดาผู้ประกอบการและชาวบ้านที่นั่นเลยใช่ไหม
วันนี้เป็นความภาคภูมิใจนะในความสำเร็จของโครงการพัฒนาคูคลองของกรุงเทพมหานครจนเป็นที่ยอมรับในระดับโลก
นี่
นี่ค่ะคือท่านบอกนี่คือผลงานสำคัญของรัฐบาลเลยนะคะคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่ตามริมคลองก็ต้องช่วยกันรักษาเอาไว้นะให้มันดีแบบนี้ต่อไป
8:12 น.นี่คือการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีช่วงหน้ากลับมา